สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ดิฉันเด็กหญิงมารีนาวิจิตรการสม และเด็กหญิงอนันตาสาโรวาทจะมาสอนการทำ Photoshop CS5 เรื่องการแต้มสีเป็นจุดเด่นให้กับรูปภาพให้เป็นแนวอาร์ตนะคะ อย่างแรกเราก็ต้องเปิด Photoshop มาก่อนค่ะ จากนั้นก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการ รอสักครู่นะคะ และจากนั้นก็เราก็ต้องทำรูปภาพให้เป็นสีดำ สีขาวดำนะคะ ก็ต้องกด Image Adjustment Desaturate แล้วมันก็จะเป็นสีขาวดำนะคะ จากนั้นก็ต้องกด Create a new layer นะคะ คือสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ค่ะ จากนั้นเราก็กด layer ให้เป็น Color นะคะ เปลี่ยนเป็น Color จากนั้นก็กด Brush Tool และเลือกสีที่เราต้องการนะคะ สมมุติเราต้องการสีส้มเราก็กดไปที่สีส้ม ที่จะทำให้เป็นจุดเด่นนะคะ และถ้ามันใหญ่เกินไปเราก็สามารถเปลี่ยนไซส์ได้นะคะ จากนั้นก็ไปวาดในสีที่เราต้องการค่ะ ล่างลงไปนะคะ ถ้าเกินขอบไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาลบกันอีกทีได้ค่ะ กดที่ Eraser นะคะ ยางลบค่ะ แล้วก็ลบไปค่ะ ลบขอบที่เกินนะคะ จากนั้นก็กดไปที่ Create a new layer ลาก layer ให้มาเพิ่มอีก layer หนึ่งนะคะ จากนั้นก็เปลี่ยน Color ให้เป็น Overlay ค่ะ จากแค่นี้เราก็ได้ภาพอาร์ตที่เราต้องการแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ วะบิลลาฮิตอฟิก วะฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์